Yo what's up guys นะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมแบงค์คงบอยนะครับก็ คุณอยู่ผมนะครับแบงค์คงบอยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมเอ่อ Saints Row นะครับ The Third นะครับซึ่งปัจจุบันนี่เอ่อมีเป็นเวอร์ชัน remaster แล้วนะฮะแต่กูไม่เอาครับสเปคคอมกูไม่แรงนะครับสเปคที่ผมเล่นก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับก็ ก็เลยว่าเออเฮ้ย จัดไปเลยค่ะแคมเปญจัดไป new game นะครับผม Continuous นะครับ ปรับเป็น normal นะครับผม hardcore เดี๋ยวคนดูจะหาว่าเทพเกินนะครับ casual ก็ไม่ได้นะครับเด็กมือใหม่หัดเล่นนะฮะไม่ได้ เกมนี้ก็เป็นเกมเก่านะครับแต่ว่าเป็นเกมที่มันมากนะครับสามารถเป็นคุก เปิดมาก็มีคนโดนซ้อมนะครับ โดนซ้อมหนักนะครับโอ้โหห้าหกคนกระทืบนะฮะคนคนเดียว เฮ้ย เครื่องดื่ม Saints Row โอ้โหนี่มันล้อเลียนป๊อปอายปะเนี่ย โอ้โหกินแล้วเก่งสุดยอดมาก บวกได้ทุกคนฮะไม่มีกลัวด้วยไอ้เก้โคตรโหด โอ้เปิดทั้งขึ้นเต่าได้อะ โคตรสุด บ้าเล่นกีฬาเก่งก็มา ดังโชว์ด้วยไงล่ะ
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
อ๋อนี่ยังเหมือนดูเหมือนว่าเราจะทำทำการปล้นธนาคารนะครับ
I do my own stunts.
Hey, you're just a ride along, man.
อ๋อ
So don't get all
ดัดเสียงเฉย
I
นี่มันสไตล์ฮ่องกงเลยเนี่ย
If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
โอ้โหเสียงสุดฮะ นี่ใครวะตัวเราเนี่ย
It'll be real.
เชอร์ชันเบิร์กเนี่ยเรื่องจริง
Robbing a bank dressed like
อันนี้เหมือนกับธนาคารเลยฮะอันนี้
Who doesn't want to be Johnny Gat?
แต่ทรงแต่เสียงใส่แมสอะไรด้วยนะฮะ
Postmodernism.
แค่แมสก็เกรียนแล้วฮะ
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta
โคตรเท่เลย
actor
เหมือนในหนังเลยอะ
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he signed a waiver.
โอ้โหมันเดินเข้ามาอย่างนี้ ไม่เป็นไรทุกคน ไปดีไปไปไปไม่งั้นตาย
Jumps his line.
โทษทีนะ
Can we, uh, can we go again?
You all know the drill.
Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
บ้าถ่ายรูปก็มา
Bitch.
Hey, don't be a dick.
But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies.
นี่มึงปล้นธนาคารกันจริงไหมเนี่ย
In their shit like
อ่าเอ้ยยายยายเอาว่ะยายเอาว่ะ นะฮะ
Oh, that's different.
เดี๋ยวเวลาลุยแล้วนะฮะ จัดไป
You got a plan or we just shooting all these
นายมีแผนว่าไงวะมันยิงมาแบบนี้แล้ว นี่แหละแผนฉัน อือหือเปิดมานี่ยังหล่อ รอ loading แป๊บนึงนะครับผม เอ๊ะ มาม้วนหนึ่งตลบ
Where's the vault? Go to hell!
ไปลงลบซ่าพวกมึง เสียงยิงเบามากนะฮะ
Oh my god! You couldn't wait to kill him until we found out who these guys are?
เฮ้ย อุ้ย
Uh, we're gonna die.
เกมเกมนี้มันกระโดดใส่แล้ว ใส่
What happened to I got my own stunts?
ว้าว <laughs> โดนอะไรเมื่อ กี้
Do these look like scripts to you?
เดี๋ยว
All right, people. Let's find that vault.
อืม มาเลยฮะ มาเลยฮะ
That's right, you fuckers!
We're coming for you!
อือ <laughs> ที่ประตู ทำเหมือนในหนังนะ
Burke. Let's keep moving.
ลุกขึ้นมานะเบิร์ก อือ ตูยังเยอะบอกเลย
Lost that guy in
แต่เกมนี้เน้นมันจริงๆเกมนี้
Do you want to know who these people are?
เกมนี้เก่าแล้วแต่มันนะฮะ
Listen, all that matters is the vault.
โจ
Let's find that and get the hell out of here.
อืม โกดไลน์ให้ ฝั่งนู้นเต็มนะฮะ
Is this what it's normally like?
มา reloading enemy spotted
Normally, the hell we don't use fucking shotguns.
Yeah, normally banks don't look like a palace either.
เกมนี้นะฮะเน้นมันนะฮะเกมนี้เล่น
You see those statues people
ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยครับผม
You forget the horses, these guards are packing military-grade hardware.
กระสุนหมดครับ reload ฮะ
The hell are we robbing?
reload ฮะแล้วก็ ดมไข่ไปหนึ่งที นี่ อาร์ เค โอ เข้ามานะฮะ โอเคสุดจริงๆฮะมันยิงอะ โดนทีเท้าคู่ ใครยิงไม่ มันยังไม่ตายเลยก่อน เฮ้อดมไข่ไปหนึ่งดอกน้องอืมมาแล้วพี่มาแล้ว อืมช่วยเพื่อนหน่อยอ๋อไม่ต้องนะครับการยิงใส่ให้ด้วย โอเควิ่งไป
I can't breathe.
โอ้ยฉันหายใจไม่ออกเลยว่ะ
No way we're cracking this thing. Ready for plan B?
ทำไงต่อดีใช้แผ่นสองไหม
Josh, get over here.
จอร์ดมา นี่หน่อย
Got the tools right here, Holmes. So, uh, what's plan B, huh?
อ๋อวาง ระเบิดเลยนะฮะ เดี๋ยวใช้วิว
Fuck no. We blow.
เมียหน้า
What?
อะไรนะ
Not cool, man!
ไม่ดูไม่ดีเลยนะเพื่อน ระเบิดเลยฮะ
Time to get to work.
ทำงานกันดีกว่า โอ เคฮะ
We'll need to set those above the vault.
มาต่อแล้ว
Hey, I think we've got company.
Looks like they're coming in from the lobby.
โอเควิ่งขึ้นชั้นลอยฮะเฮ้ยคนขอลายเซ็น ว่ะ
Oh my god, you're the Saints! You have to sign this for me!
เจ้า แก๊งเซนใช่ไหมเนี่ย
Anything for a fan.
ขอลายเซ็นหน่อยดิ
Hey,
big fan เลย
Josh Burke. Don't be starstruck. I'm very approachable.
โอ้แบบยังแบบ มีมีหน้าแบบให้
Want me to, uh,
เอฟ ซีนะฮะ
sign your breasts?
Uh,
วางระเบิดครับผม
that's all right.
Yeah, no.
อ่า โดนหลบกระจายกระจาย
Let's get the chopper and lift this baby out of here.
Hey guys, you can call up the helicopter.
เฮ้ยเพื่อนฉัน เรียกฮอยแล้วอ่ะ
Found a way to open the vault. Don't touch it!
อย่าโดนมันนะเรียบร้อยเซ็น แจ้งเตือนเฉย
Josh, are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
ฉันไม่ต้องการให้เป็น อย่างนี้ซะหน่อยเพื่อน อ้าว เตลิด เปิดเปิงเฉย
Do I have to go after him?
Forget about it. He'll be fine.
เขาไม่เป็นไรหรอกนะ
How long until the chopper gets here?
I don't know.
แหมเพื่อนแม่งก็ รักมากนะฮะ
Probably like two waves of SWAT guys.
ดันไป
Sounds about right.
กดสัญญาณเตือนภัยให้นะฮะ โคตรรักเราเลยนะฮะ Defend yourself นะฮะ มันมาแล้ว อือหือแวบมาเลย สวาดแล้วหน่วยสวาด อือหือ นี่โค้ดไลน์นอนให้ด้วย อ่า ยิงยิงยิงกูทำไมฮะ ยิงกูทำไม มาดิ โจ ยิงซ้ำ เช็คก่อนเลยฮะว่าตายไม่ตาย จับเป็นตัวประกันได้นะ อือมา มาฮะ มาฮะ มาเลยฮะ
Oh, I thought you two really had something there.
มาเลยฮะ วันนี้ มาเลยครับมาเลยครับ
Oh, don't even go there.
Hey, just saying.
มา เดี๋ยวเวลาบินแล้วเพื่อน โจ เอาไม่เพื่อนเรานี่หว่า อือหือยิงก่อนเลย การยิงก่อนได้เปรียบ อือหือ อือหืออย่างมันอ่ะ บอกเลย ถ้าใครหาเกมมันๆก็ Saints Row นะครับ มันทุกภาคแน่นอน แต่แนะนำเป็นภาคสามนะฮะ ภาคอื่นมันจะแบบ gameplay มันจะหนืดหนืดหน่วงๆหน่อยนะฮะ ผมเคยเล่นแล้ว เพื่อนก็ไปหากันมาเล่นได้นะครับ เฮ้ยมันมีโล่อะ ยิงทะลุโล่ด้วยไงล่ะ แจม มันมีโล่ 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 ตัวบนนะอืมสอยข้างบนนะครับ เย้ อันนี้มี spotted อืม เอาจริงดิ สู้กับเครื่องบินเนี่ยนะ
These guys.
A bunch of assholes.
โอ้โห ต้องยิงแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยโอ้ยเหี้ยโดน โอ้ เอ้า เผลอไปกดโดน skip นะฮะ ในการฮอนะฮะ เมื่อกี้มันยิงส้นตีนแล้วเมื่อกี้
Here's our ride.
โอเคครับ มีฮอมาใหม่แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นฮอของเรา อือหือ สไลด์อย่างเท่ เขาร้องไปหนึ่งที
Go, go, go!
ไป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  โอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนั้น
You two go out the back.
And you?
โคตรสุดนะฮะ
We'll see you when we touch down.
โคตรเท่
Hey, let's go! Hold her steady!
นะฮะ บอกเลยไม่กลัวใคร
Stay calm and stick to the plan!
รู้สึก ผมรู้สึกว่าเสียงเล่นเกมมันเบามากเลย ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะครับผม เพิ่มสัก แปดสิบนะฮะกำลังดี โอเค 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 เสียงมันก็แบบจะได้แบบพอฟังได้ยินอยู่นะฮะ ไม่งั้นแม่งไม่ได้อรรถรสจริงๆ Reloading มาเลยครับ
Thought I shut that thing down!
จัดการฮอนะฮะ ฮอคันเก่าที่เราสอยไปเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ล้ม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  มันจะมีลูกกระจอกฮะเก็บลูกกระจอกกันนะฮอเยอะจริงนะฮะเฮ้ยใครสายมา reload
The hell are we still here?
ยิง
Hey, get it back!
บับเขาให้ โอ้โห
I'll hold off the cops.
ตายเนียหน้านะฮะ
Appreciate that kind of negativity.
บึ้มหนึ่งดอก reload หนึ่งที โจ๊ะ อันนี้เกมมันเหมือนล้อเลียน Call of Duty Modern Warfare เหมือนกันนะครับเกมนี้มันออกแบบประมาณปีเดียวกันเลยนะ โอ้ถอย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  โอ้โห กระหน่ำขนาดนี้สุดยอดเลยน้องโอ้โหเท่ไปไหนเนี่ย อืม reloading ใส่ลูกน้องลูกกระจอกก่อนนะ
How much armor's on that damn thing?
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กระสุนหมดฮะ อือหืออะไรจะเท่ขนาดนี้
Damn it, watch where you're flying!
บาจิ้งบินภาษาอะไรเนี่ย โอ้กระสุนหมด ยิงต่อฮะอือบึ้มบึ้มยังไงต้องบึ้มโอ้ โอ้ตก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 โอ้โห ชิบหายสายสลิงขาด
Bullshit, you think?
ยิงฮอกันเลยนะ อืมตายไป ไหลมาอีกแล้วฮอ เที่ยฮอเยอะจริงเกมนี้ เนี่ยมันเหมือนมันมันเหมือนล้อเลียน Call of Duty มากเลยนะฮะ เพราะการยิงอะไรแบบเนี้ย Call of Duty ชัด มาฮะ
That's right.
เอ
Don't fuck with... No, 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 no!
โอ้ยไม่เอานะไม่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 เนี่ยใช่เลยฮะ Call of Duty ชัดเจน โอ้โห แอคชั่นมาก แอคชั่นไปไหนนี่ อือหือ โอ้โห
Well,
ชิดคอมชิบหาย เย่ผ่านไปแล้วนะครับภารกิจแรกนะครับกับการปล้นธนาคารที่ไม่สำเร็จนะฮะ Saints Row The Third loading แล้วนะฮะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการเลือก character ตัวละครนะครับ เอ่อผมไม่เลือกตัวละครเยอะนะครับผมก็ อยากให้คลิปมันไวนะผมก็เอาไอ้ไอ้ไอ้ลำนี่ไปเลยนะฮะ เอาไอ้นี่ก็ได้ฮะเดิมๆเดิมๆไป Enter ไปเลยนะครับ
Say cheese, asshole.
แล้วก็เล่นเลยนะครับไม่เลือกอะไรมากมาย ขอทรงผมนะขอทรงผมขอทรงผมอย่างเดียวนะฮะ โอ้ทรงพังเพิงก็มา ขอเวลาเลือกวันโอ้ยยังแค่มีทรงผมผู้หญิงนะ สุสุรานสุสุราน Wall Street นะครับ ขอเวลาเลือกผมแป๊บนึงฮะทรงเดียวทรงเดียวโอ้ทรงอะไรเนี่ยหัวล้านก็มา โอ้ทรงส้นขุนว่ะ สุดจัดฮะ เอฟ โอ ก็มีไอ้นั่นก็มา ให้ไวฮะให้ไวให้ไวฮะทรงผมฮะ โอ้ เดิมๆดีสุดแล้วฮะ <laughs> เดิมๆฮะมาเลือกเมื่อกี้เพื่ออีหยังวะ โอเคต่อเลยครับ อืมอ๋อโดนจับมาแล้วนะฮะ โอ้โหเพื่อนก็โดนจับด้วยนะครับ
The fuck is this? We paid up this month.
Bye, Jing.
Someone paid more.
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย
We got arrested.
No, to us. Burke's right. We traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink.
Our brand's worth a shitload of money.
Is that what it's all about?
It's always about the money, Mister Gat, which is precisely why your employer wishes to speak with you.
If you'll indulge us.
อันนี้น่าจะเป็นแก๊งเราปะ อันนี้เอาเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าเลยปะ Get on Steel เหตุการณ์ก่อนที่แบบยังไงอะ จะปล้นธนาคารนะครับ
You have any idea who you're fucking with here?
อ๋อสถานการณ์มันมาต่อเลยนี่หว่า
Of course. A remarkable likeness. These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate.
Never heard of it.